สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมกับเพจมิสเตอร์เซอร์วิสและแอดเซอร์วิสการนะครับผมและเพจน้องใหม่นะครับ โซล่าการนะครับผมเป็นเพจช่างในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ มีอะไรแนะนำติชมหรือปรึกษาหารือได้นะครับผม วันนี้เราจะมาดูตัวรีโมทกันนะครับ เป็นการใช้งานของตัว Air Daikin นะครับผมเป็นรีโมท Daikin รุ่นที่เป็นยาวๆอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็จะใช้คล้ายๆกันนะครับ ใช้กันได้หลายรุ่นนะครับ เป็นรุ่นยอดนิยมและราคาไม่สูงนะครับผม สำหรับตัวที่เราแนะนำตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ ตัว Air Daikin นะครับก็จะ ออกแบบดีไซน์รีโมทมานะครับ สวยหรูกระทัดรัดนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ Air Daikin หรือเราใช้ Air ที่มีรีโมทคล้ายๆกันนะครับ ก็ ดูจากวิดีโอนี้คร่าวๆได้นะครับ ตัวปุ่มการทำงานนะครับของการเปิดแอร์นะครับ จะไม่มีคำว่า on นะครับสำหรับตัวรีโมทรุ่นนี้นะครับ จะใช้คำว่า cool นะครับ หรือโหมดทำความเย็นนะครับ หรือโหมดที่เราต้องใช้งานนะครับ แนะนำให้กดปุ่มนี้เป็นตัวเปิดแอร์นะครับ ส่วนการปิดก็กด off ตัวนี้นะครับผมเป็นปุ่มปิดแอร์นะครับ ส่วนตัว dry ก็ใช้กดเปิดได้เหมือนกันนะครับ แต่เป็นในรูปแบบของการลดความชื้นภายในห้องนะครับ อันนี้ไม่เหมาะกับการใช้งานในประเทศไทยนะครับ หรือเราจะใช้กรณีที่กลิ่นอับเหม็นชื้นอับชื้นอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถกดได้นะครับ ส่วน Fan Only อันนี้ก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ เป็นส่วนของตัวโหมดที่เราใช้ในในเรื่องของการใช้พัดลมอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องการการทำความเย็นเลยนะครับ ตัวแอร์ก็จะทำเฉพาะพัดลมอย่างเดียวนะครับ ตัวในเหมือนเราใช้พัดลมตัวหนึ่งนะครับ พัดลมในบ้านหรือ ในต่างประเทศนะครับ เขาก็จะใช้หมุนเวียนอากาศนะครับ อาจจะเอาเตาผิงหรืออะไรนะครับ มาตั้งอยู่ภายในนะครับ เพื่อให้มันเกิดการหมุนเวียนนะครับ ก็ใช้งานได้ทุกโหมดนะครับ แต่แนะนำให้ใช้โหมด cool นะครับ เพื่อเราจะได้กำหนดอะไรได้ครับ อุณหภูมินะครับ ถ้าเราใช้โหมด cool นะครับ เราสามารถ นะครับกำหนดอุณหภูมิได้นะครับสำหรับ Air Inverter นะครับ จะกำหนดอุณหภูมิเป็นจุดห้าได้นะครับ จุดห้าอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ยี่สิบสี่จุดห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าจุดห้า อย่างนี้นะครับ ส่วนตัวแรงลมที่เราเลือกนะครับ อันนี้เราอย่าสับสนกับปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้มันเป็นโหมดของพัดลมนะครับ อันนี้ใช้แล้วจะไม่เย็นเลย แต่ถ้าเราต้องการเลือกแรงลมที่เป่าออกมานะครับ เป็นลมเย็นลมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้เราเลือกตรงนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกเห็นไหมครับ นะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น ตัว A ก็คือโหมดพัดลมแบบอัตโนมัตินะครับ อันนี้จะแนะนำให้ตั้งไว้นะครับ เพราะว่าตัวแอร์นะครับ ถ้ามันร้อนนะครับ ตัวพัดลมมันก็จะเร่งแรงให้เรานะครับ ถ้าห้องมันเย็นมันก็จะเบาให้นะครับ แต่ในส่วนของคนที่ไม่ต้องการการปรับเปลี่ยน speed ให้เราเลือกจากตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรูปตัวพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวแล้วก็เป็นต้นไม้ อันนี้หมายถึงเป็นโหมดที่เหมาะสำหรับตอนนอนนะครับ อันนี้จะเหมาะกับห้องที่เย็นแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการใช้ระดับโหมดหรือความแรงของพัดลมระดับนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะมีหนึ่งขีดนะครับ ก็จะเป็นเบาสุดอย่างเงี้ยนะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ ขีดก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ พัดลมก็จะแรงขึ้นมานะครับ ได้ห้า speed นะครับ หลังจากครบแล้วมันก็จะวนมาที่ auto เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับ ตัวปุ่มนะครับจะกดวนไปวนมาอย่างนี้ตลอดนะครับ ถ้ากดพลาดหรือผิดแล้วก็กดเรื่อยๆไปนะครับ มันก็จะวนกลับมาที่เดิมอย่างนี้นะครับผมนะครับ ก็ตั้งเป็น auto นะครับ ส่วนอุณหภูมินะครับ ก็จะใช้ตัว temp ตัวนี้นะครับ เป็นตัวเลือกนะครับ ขึ้นลงนะครับ อันนี้แล้วแต่เราชอบนะครับ จะใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่กันประมาณ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบหก องศาประมาณนี้นะครับ ที่ส่วนใหญ่จะใช้กันนะครับ ส่วนตัวปุ่ม Econo นะครับ หรือ Eco ในบางรุ่นนะครับ ก็คือปุ่มประหยัดพลังงานนะครับ ตัวนี้เวลาที่เรากดนะครับ ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้มันจะขึ้นมานะครับ ก็บ่งบอกถึงในส่วนของการทำงานแบบประหยัดพลังงานนะครับ ตัวแอร์นะครับจะบังคับนะครับ รอบของคอมเพรสเซอร์ไม่ให้ขึ้นสูงเกินนะครับ ตัวไฟก็จะประหยัดมากขึ้นนะครับ ก็พูดง่ายๆ ความเย็นก็จะลดลงไปด้วยนะครับ อันนี้จะไม่เหมาะกับการเปิดครั้งแรก ถ้าจะใช้นะครับ ก็แนะนำให้ใช้ตอนที่ห้องมันเย็นไปแล้วนะครับ เป็นการบังคับไม่ให้คอมเพรสเซอร์ทำงานรอบสูงสุดนะครับผม ส่วนตัวรูปคนเบ่งกล้าม powerful อันนี้อันนี้จะทำงานกลับกันกับอันนี้นะครับ ก็คืออันนี้จะเน้นก็คือให้ห้องเย็นเร็วๆนะครับ พอเรากดลงไปนะครับ ตัวอุณหภูมินะครับ มันจะหายไปนะครับ แล้วรูปคนเบ่งกล้ามจะขึ้นมานะครับ ตัวเครื่องนะครับจะทำงานที่อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ แล้วก็พัดลมจะทำงานที่แรงสุดนะครับ เป็นระยะเวลาครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วแต่ว่าเซ็นเซอร์ตรวจสอบได้ระดับไหนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะกลับมาที่อุณหภูมิที่เราตั้งเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราต้องการยกเลิกนะครับ ให้เรากดซ้ำอย่างนี้นะครับ มันก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ รูปคนเบ่งกล้ามก็จะหายไป อุณหภูมิก็จะอยู่สภาวะปกติ อันนี้จะมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือเอาไว้ test ครับ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าแอร์มันไม่ค่อยเย็นนะครับ ให้เราลองกด test ตัวนี้ดู อย่างน้อยกดไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับ ห้องจะต้องมีความรู้สึกว่าเย็นกว่าเดิม หรือเย็นมากขึ้น หรือว่าเย็นนะครับ ก็ถือว่าแอร์ปกติก็ให้เราลดอุณหภูมิลงมาอีกนะครับ ในกรณีที่เราใช้ตัว powerful แล้วมันเย็นครับ แสดงว่าเราตั้งอุณหภูมิใกล้เคียงกับอุณหภูมิปกติมากเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวปุ่ม Comfort ตัวนี้นะครับ เป็นปุ่มตรงตัวเลยครับ เย็นสบายนะครับ ตัวบานเกล็ดนะครับ จะถูกปรับให้อยู่ระดับบนสุดนะครับ จะเน้นก็คือไม่ให้โดนสัมผัสตัวหรือสัมผัสตัวเรานะครับ หรือคนที่อยู่ภายในห้องหรืออะไรต่างๆที่เราต้องการหลีกเลี่ยงพัดลมนะครับ ให้ไม่ให้มาสัมผัสตัวนะครับ อันนี้บานเกล็ดจะโดนบังคับอยู่บนสุดนะครับ ส่วนตัวสวิงนะครับ เป็นการเลือกตำแหน่งของตัวบานเกล็ดนะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นรูปใบพัดอย่างนี้นะครับ ขึ้นลงอย่างนี้ครับ มีสัญลักษณ์ชี้ขึ้นลง ก็หมายถึงตัวบานเกล็ดจะสวิงขึ้นลงตลอดนะครับ ก็คือบานเกล็ดด้านหน้านะครับ แต่ถ้าเรากดอีกหนึ่งครั้งนะครับ มันจะหายไปก็คือมันจะหยุดนะครับ ก็คือเราต้องการตรงไหนนะครับ เราก็มองดูว่ามันหยุดตรงไหน เราต้องการหยุดตรงนั้น เราก็กดตรงนี้ซ้ำอย่างนี้นะครับ ต้องการให้สวิงก็กดใหม่อย่างนี้ สมมุติว่าต้องการให้หยุดตรงตำแหน่งที่เราต้องการ เรามองเห็นแล้วว่าต้องการตรงนั้น เราก็กดอย่างนี้นะครับ มันก็จะหยุดนะครับผม ส่วนตัวปุ่มมอสนะครับ อันนี้อาจจะออกเสียงไม่ตรงทีเดียวนะครับ ก็คือปุ่มเชื้อราตรงๆนะครับ คำว่ามอสตัวนี้ก็คือเชื้อรานะครับ ก็คือเป็นปุ่มที่ใช้สำหรับลดการเกิดเชื้อราภายในตัวแอร์นะครับ ตัวโหมดตัวนี้ถ้าเราใช้นะครับ แอร์มันจะไม่เย็นนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้ขณะที่เราต้องการที่จะใช้แอร์เป็นสภาพปกตินะครับ ตัวโหมดจะทำงานในโหมดมอสตัวนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ จะทำในรูปแบบของตัวพัดลมนะครับ ตัวพัดลมภายในนะครับ ทำงานอย่างเดียวคอมเพรสเซอร์ไม่ทำ รายละเอียดปลีกย่อยไปดูในหน้าเพจของ daikin ได้เลยนะครับ มีบอกรายละเอียดค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ แล้วก็รุ่นนี้นะครับ สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นประหยัดนะครับ ตั้งเวลาเปิดปิดนับเป็นชั่วโมงนะครับ ตัว on นะครับอ่าลืมไปนะครับ ตัวตัวปุ่มมอสตัวนี้นะครับ ถ้าต้องการใช้งานนะครับ มันจะมีบอกอยู่แล้วครับ ว่าให้ไปกดพีทอย่างนี้เห็นไหมครับ สองวินาที ก็หมายถึงว่าถ้าเราต้องการใช้ปุ่มลดการเกิดเชื้อรานะครับ ให้เรากดค้างไว้สองวินาทีนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำงานขึ้นมาในปุ่มของมอสตัวนี้นะครับโอเคนะครับ อันนี้ก็จะมีสัญลักษณ์โชว์อยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเราสังเกตด้านบนนะครับ ที่ข้างอุณหภูมินะครับ มันก็จะมีโชว์ขึ้นมา อันนี้นะครับ ถ้าต้องการยกเลิกก็กดค้างเหมือนเดิมนะครับ ส่วนการตั้งเวลานะครับ กลับมาการตั้งเวลาต่อนะครับ การตั้งเวลา on นี่ตั้งเปิดนะครับ off นี่ตั้งปิดนะครับ ตัว cancel นะครับ เป็นตัวยกเลิก เพราะฉะนั้นเวลาที่เรากดปุ่มในส่วนของการตั้งเวลานะครับ ตัวแอร์นะครับ ยังกับตัวตั้งเวลาเปิดเครื่องนะครับ ถ้าแอร์มันเปิดอยู่มันก็จะเริ่มนับชั่วโมงที่เราต้องการนะครับ เวลาเรากดนะครับ ตัวเครื่องจะมีการรับคำสั่งเลยนะครับ อันนี้ผมจะลองให้ดูนะครับ เป็น on นะครับ มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ on อันนี้นะครับ หนึ่ง เอช อาร์ ก็หมายถึงอีกหนึ่งชั่วโมงให้เปิดนะครับ กดไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ มันจะเลื่อนขึ้นไปทีละหนึ่งชั่วโมงนะครับ รุ่นนี้ตั้งเวลาเปิดปิดได้ไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ อย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการนะครับ เราจะกดให้เลย สิบสอง ไปแล้วก็ให้มันยกเลิกอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตัวเครื่องก็จะยกเลิกไม่มีการจำการตั้งเวลาอย่างนี้นะครับ หรือเราจะ กดยกเลิกจากปุ่ม cancel ตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ มันก็จะยกเลิกเหมือนกันนะครับ ตัวตั้งเวลาปิดก็เหมือนกันนะครับ ก็นับเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะครับ กดลงไปอย่างนี้ครับ มันก็จะขึ้นคำว่า off ตรงนี้นะครับ ก็กดไล่ไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม สูงสุด สิบสอง ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะกลับมาที่คำสั่งไม่มีนะครับ แล้วก็ กลับมาที่หนึ่งใหม่อย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องการก็กด cancel ออกอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การตั้งเวลาถ้ามันมีการรับคำสั่งแล้วไฟสีส้มด้านหน้าเครื่องมันจะติดขึ้นมานะครับ ตัวด้านหลังจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ อายุการใช้งานของแบตเตอรี่พวกนี้จะอยู่ได้ประมาณ อ่า หนึ่งปีถึงสองปีนะครับ ถ้าเราใช้งานตัวรีโมทแล้วมันมีการกระพริบของตัวหน้าจอเวลาที่เรากดนะครับ ก็แนะนำให้เปลี่ยนถ่านนะครับ แสดงว่าถ่านใกล้หมดแล้ว แต่อันเนี้ยนะครับไม่กระพริบเห็นไหมครับ มันก็คือยังใช้ได้ปกติอยู่นะครับ ส่วนการใช้งานของตัวอื่นนะครับ หรือใช้งานแล้วไม่เข้าใจไม่แน่ใจตรงไหนนะครับ ก็ทักมาถามหรือถามใต้โพสต์นี้ได้นะครับ ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะครับผม แอดไลน์หรือโทรหรืออะไรได้หมดทุกอย่างนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับผม หรือจะ inbox มาในตัวส่วนของตัวหน้าเพจก็ได้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เพจมิสเตอร์เซอร์วิสกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็เพจ แอดเซอร์วิสการนะครับ เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็เพจน้องใหม่โซล่าการนะครับผม สำหรับวิดีโอนี้นะครับ เราจะแนะนำในส่วนของตัวรีโมท daikin นะครับ เท่านี้ก่อนนะครับ ไม่เข้าใจสงสัยสอบถามหรือผมอธิบายผิดพลาดตรงไหนไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็แนะนำได้นะครับ ถ้ามันมีจุดไหนที่เรา แนะนำผิดพลาดไปหรือว่าไม่ตรงตามที่เราใช้งานจริง หรือว่าในส่วนของบริษัทที่มันเป็นส่วนของเทคนิคต่างๆนะครับ ก็ยินดีนะครับ รับคำติชมคำแนะนำทุกคนนะครับผมสำหรับวิดีโอนี้นะครับ เราเจอกันแค่นี้นะครับ เจอกันวิดีโอหน้านะครับผม สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ